Variance, นี่คนวีเทาก็มีเนาะทีมเราที่เจ็ดตาจางเนาะ กินน้องลีชนะก็คือได้สิ่งที่หนึ่งเนาะถ้าถ้าตกกันยังได้สิ่งที่เก่าเพราะว่าแต้มเฮาได้หลายกว่าหมู่เนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในแต่ตอนนี้จะพากันไปกินตามห้องน้องแป้งก่อนกินตามแล้วแต่งนิเซบานเพราะว่าป<พ>านทัตีโกโมงตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งเราจะกินตามท่าเน้ะทุกคนไปไปราะชมบรรยากาศว่าในการแข่งขันปีนี้ตั้งปีจา,ารรยเนาะปีนี้จะไม่ได้จัดเผื่อแบบเป็นทีมนะปีนี้ก็แบบว่าเวทีทิมเลิการรกับแบบแล้วแต่เฮาเชาเติม เซอทีมเลอรมาเซ่นะแต่ปีกายเนาะจะมีสีเหลืองสีฟ้าสีแดงชมพูเนาะ๊ปทุกคนอรอไลไรไปเบิ่งบรรยากาศแทนง,งานเกาหันมีไปเด้อ น้ำแข็งโลอยูมองนี้แต่ว่าน้ำโคส่นน้เดืไดน้ำตลบมาแยกฮีจัดกระเดนยไม่พอกระด็ยังม่อมัติลลิกาซเดมีติกมีติ <c oughs> <c oughs> นแบบนี้นี่คือแม่ยัยสีแล้วโอเคเนาะอันนี้คือแม่หัวห้องทุกคนแม่น้อยแล้ะ ว่าเสียงมีขึ้นให้แ้วกันทุกคนมโนเลยนะหนึ่ง Soi Chon Se Ni Soi Chon Se บรรยากาศตอนนี้กำลังคนกำลังเริ่มมานะกทเขากำลังซ้อมก,กันอยู่ 好。Yeah.

ทุกคนอทุก่าวอ่าเา่นีัรกงมกันอาไรดิมสีมเลยนะทุกคนอ่ะวอมกันไปว oui อมกันมากรอท่ากรรมการมานะทุกคนแล้วเราก็จะมาเริ่มการแข่งขันกันเลยแต่ตอนนี้ท่านได้เริ่มเนาะกรรมการกำลังมานี่ คนกาสิประมาณนี้เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นทีมเฮาเองนี่น้ำันเลย่ามีครบแล้วนะคาเตรียมครบไปแล้วทุกคนสำหรับเพื่อนกกีฬาเนาะอืมอแล้วเริ่มแล้วอันนี้จะเป็นทีมสีแดงเนาะสีแดงแมนทีมคนจนก็นคือทีมสามเนาะทุกคน สีเหลืองมาซะหนทีมนึงเนาะชิหลายเลยอยู่ทางนี้จะได้ไนี่สมก็สีเหลืองกันลยได้ดินะนัดกันมากอับสีเหลืองหมนเลยแต่จ้านี่แบบสีผสมนี่ยังไเจ

ก็เป็น่ทั้งเรื่มันจะแจงบอมาแล้วมาแล้วมามามีท่านอ้ยพ่อแป๊ะ <c oughs> <c oughs> ชเนแน่แต่ว่านี้เอ็นดูที่ตัวอันที่แบบออกไปนังไปแช่งไปเหลืองนี่กรรมการหนึครับเตัวไม่เรียบร้อยแล้วขึ้นมาลูกพี่หลังไป

哎哎哎， ยิงใหไหมเต็ไเข้ากลางเข้ากลงยิงรงนี้โอ้ยลูกหลาหอยลูกหลาหอยเงหมดท่มน่าคสกกว่า ท้มาที่นตอนนี้เขานำไปแล้วเนาะสามทุกคนนี่คนวีเท่าก็มีเนะทีมเขาเ่อนวัดทีม เพลงดงเลยน้องลีก็สรุปไม่ได้ก็คือทีมที่ชนะแมตนทีม3เนาะทีม3ชนะไป4ต่อ3กับทีมน้องลีทีมน้องลีแม็นทีมหนึงแข่งกับทีมทีมหนึงเจอกับทีม3เนาะชิงเข้ารอบทีนึ่งก็คือทั้งหมดมันมี3ทีมทุกคนมีทีมหนึงทีม2ทีม3เตะคนละ2ทีมเนาะทีมน้องลีแม็นเตะเตะนัดแรกเจอกับทีม2แม็นชนะไปอ่า7-4และบัณฑีตทีม2อง่ะเจอกับทีม3ามเลย ทีมสองกับโต๊ะถือว่าทีมสองนะโต๊ะคอบไปเนาะทีมสามทีมสามมาเตกับทีมทีมน้องลีนะถ้าทีมสามอันชนะนะทีมสามก็คือมีซิทสิ่งทีหนึ่งแต่ถ้าทีมน้องลีแพ้น้องลีมมีซิททีหนึ่งคือเก้าบ่แม่กินรดเพราะว่าทีมน้องลีคะแนนเต้มเนาะคะแนนได้หลายกว่าคะแนนทีมน้องลีนั้นได้สามทีอื่นนั้นได้สองกับหนึ่งเนาะ มื่อนี้ค่ะก็คือทีมสามชนะไปทีมน้องลีก็ได้ไปซิ่งทีหนึ่งกับทีมสามวันที่เจ้าฮาทุกคนฝากไปกดติดตามนเดอ้อคลิปของเราจบเพลงนี้เมื่อนี้ก็เซ่บานแบบจนเจ็บมดัดคอทุกคนแล้วก็เตะบานลิ้นน้ำหน่อยหนึ่งบายบายทุกคนคลิปของเฮากับซีมาจบเพลงเท่านี้เพราะเมื่อนี้น้องลีก็เฮาไปเบิ่งบานแบบมันถ่ายตอนจบนะเขาเจ้าเปิดเพลงแล้วมันยากเอาน้องลีกย,ยันติลิกกับซีเนาะขนาดเป็นบางตอนตอน,น้องลีกย,ยังแบบอ่าอนี่ยนะ เสื้อเพลงไว้นำเนาะทุกคนเนาะบ่งบรรยากาศสิประมาณนั้นคนก็มีลายคือปีก่อนปีนี้แบบจัดแบบไม่ได้เป็นทีมแบบแบบว่าแจกเสื้อเพื่อเสื้อมันนะปีนี้ก็คือแบบว่าแบบเป็นทีมคือทีมหนึ่งทีมสองทีมสามปีกายนี่มีสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีแดงเนาะปีกายนีมีสี่สีเพราะคนหลายปีนี้คนมีหลายก็เลยจัดแบบมีมีเสื้อเรากับบมีอยังให้น่มีแต่สปอนเซอร์ก็คือแบบเราซื้อน้ำซื้อในเฮอร์แบบนี้นะซื้อน้ำแบบ อย่างสปอนเซอร์สปอนเซอร์เราก็เสื้อให้กินแต่ว่าตั้งแต่หา่าวมีเสื้อทีมเนาะปีนี้ก็เลยก็เลยตั้งเอาว่าทีมเลยที่เสืส้อทีมเลยเนาะทีมทีมฟ้าแม้นอ่าสีเอ้ยทีมสามแม้นเขาเจ้าใส่สีแดงทีมนึงเขาเจ้าเสื้อสีขาวส่วนทีมหน,นึ่ีแม้นเสื้อสีเหลืองเนาะทุกคนคลิปของห่าวการสิจบเพลงเท่านี้ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาน้องนี่เด้อทุกคนเด้อขอบใจพี่ๆทุกคนที่มาทักทายน้องนี่ในคลิปนี้เด้อ บายบายไว้เจอกันใหม่หอบหน้าก็คือวันที่เซาฮาหอบชิงชนะเลิศนะทุกคนบายบายขอบใจพี่ๆทุกคนเด้อสบาย